ต้องยกให้ที่นี่เป็นคอนโดในฝันของใครหลาย ๆ คนเลยครับ เพราะว่าเขามีส่วนกลางมากกว่า 20 กิจกรรมให้กับลูกบ้าน ใกล้ MRT ห้วยขวางเพียง 240 เมตร ที่นี่ SOHO Bangkok Ratchada ครับ เริ่มกันที่ส่วนกลางชั้น 24 กับโซน Sky Lounge ให้เราได้นั่งพักผ่อนรับวิวเมืองแบบไม่ต้องกลัวเบื่อเลยครับ ซึ่งในโซนนี้จะสามารถจัดปาร์ตี้เล็ก ๆ เพราะว่าเขาจะมีมุม sky bar ไว้ให้จัดเตรียมอาหาร หรือว่าแช่ไวน์ก็ครบจบในโซนนี้เลยครับ และเดินถัดมาก็จะเป็นโซนสำหรับ relax ที่แบ่งห้องให้เราชัดเจนเลยครับ ทั้งห้องโยคะขนาดใหญ่แบบจริงจัง ห้องนวดที่สามารถรับวิวเมืองกรุง ห้องออกซิเจนเล้าสำหรับผ่อนคลาย และห้องที่ไม่ค่อยเห็นที่ไหนให้มากับ Sound Therapy ซึ่งใครที่อยาก active ก็สามารถลงมาออกกำลังกายที่ฟิตเนสกับกระจกเต็มบานแบบนี้ และติดกันก็จะมีlandscape ให้เราออกไปสูดอากาศรับวิวผ่อนคลายแบบนี้ได้ด้วยครับ ซึ่งภายในชั้นเดียวกันก็จะมีสระว่ายน้ำแบบ outdoor ที่ไร้ขอบ และพอว่ายน้ำเสร็จก็สามารถลงมานั่งทำงานที่ชั้นหนึ่งได้ครับ เพราะว่ามีห้องรับรองหลายห้องมาก ทั้งห้อง trade ห้องประชุมขนาดใหญ่ หรือห้องทำงานส่วนตัว รวมไปถึงพื้นที่โต๊ะยาวให้นั่งทำงานเป็นกลุ่มแบบ 24 ชั่วโมงเลยครับ หรือใครที่ชอบรับลมยามเย็นก็ไปที่ดาด